เป็นกาแฟประจำตัวเลยนะครับเบลโซ่คอฟฟี่มีมากมายหลายเหตุผลที่ทำให้พี่อ้วนต้องดื่มเบลโซ่คอฟฟี่เพราะว่าเบลโซ่คอฟฟี่เนี่ยมีส่วนผสม ถึง 29 ชนิด
แต่มาเจออันนี้เขาบอกว่า 29 in 1 29 in 1 มันจะเป็นยังไงผมก็งง พอดูข้างล่างผมหายห่วงนะฮะ มันจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับ จะใส่ความหวานจากธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือ Blazo Coffee นั่นเองนะครับ ลองดูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
รสชาติ อร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังทำให้เรานอนหลับตอนกลางคืนได้อย่างสบายเลยนะครับ ต้องขอบอกเลยนะครับว่ากาแฟเบรโซเนี่ยเป็น item ใหม่สำหรับคนรักสุขภาพตัวจริงเลยล่ะจ้ะ
ผมก็เลยไป search อินเทอร์เน็ตแล้วไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับผมนี่เลยกับกาแฟที่มีชื่อว่านี่เลยครับเบโซคอฟฟี่นี่ครับต้องบอกว่ากาแฟตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดถึง 29 ชนิด แล้วก็เป็นสารสกัดที่บำรุงสุขภาพ โดยเฉพาะในเรื่องของสายตาสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะดูแลสุขภาพนะครับโดยเฉพาะสายตาแบบผมเนี่ยก็สามารถที่จะลองมาหาทานได้นะครับกับเบโซคอฟฟี่ต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับ
กาแฟเบลโซ่อยากจะควบคุมน้ำหนักได้ ลดความหิวได้ แล้วยังสามารถดูแลสุขภาพและสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีอีกด้วยครับ เพราะว่ากาแฟเบลโซ่ของเรามีเบต้ากลูแคน อย่าลืมนะครับทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะฉะนั้นกาแฟเบลโซ่ item ใหม่สำหรับคนรักสุขภาพครับ
โดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพแล้วเป็น item เด็ดห้ามพลาดเลยครับ นี่ก็คือ Bleso Coffee นะครับ มีสารสกัดนะครับจากสมุนไพรถึง 29 ชนิด ช่วยบำรุงเรื่องสายตานะครับ แล้วก็ลดความดันโลหิต รวมไปถึงคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถดื่มได้นะครับ ก็นี่เลยครับพวกจะชอบมากการดื่ม กาแฟของ Bleso Coffee
แล้วจะบอกว่าที่คุณไม่อ้วน นั่นก็คือหนึ่งมันไม่มีน้ำตาลถูกไหม
ถูก
สองเขาสามารถที่จะลดน้ำหนักให้คุณได้ด้วย ทานแล้วไม่อ้วนดีมากๆเลย แต่อย่าลืมนะคะเบรโซคอฟฟี่
ครับ
ใช่ค่ะวันนี้มีทางออกสำหรับสาวๆค่ะ ที่ตัดความหวานไม่ได้ เพราะว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะอ้วนลงพุงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็กลัวว่าจิตใจจะห่อเหี่ยว วันนี้แพรอยู่กับเบโซคอฟฟี่ค่ะเบโซคอฟฟี่กาแฟที่ไม่มีน้ำตาลค่ะ แล้วที่สำคัญยังผสมส่วนผสมถึง 29 ชนิด และไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยความหวานจากสารสกัดจากหญ้าหวานเนี่ยทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยดื่มได้อย่างสบายใจเลยดื่มเบโซคอฟฟี่เติมความหวานให้กับชีวิตแบบไม่อ้วนนะคะ
ตัวนี้เลยจ้า นี่เลยค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จรูปชนิดผงตราเบรโซคอฟฟี่นั่นเอง
วันนี้นัทก็จะแนะนำเป็นกาแฟตัวเบรโซตัวนี้นะคะ เป็น coffee นั่นเองค่ะ เอาอกเอาใจคนรักสุขภาพทุกคนเลย
กาแฟเบลโซนะคะ หรือว่าเบลโซคอฟฟี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนคือมันอร่อยอ่ะ
ที่ตาขาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟตัวนี้ค่ะ กาแฟเบรโซนั่นเอง
ทานอยู่ทุกวันนะคะกาแฟเบรโซนะคะหรือเบรโซคอฟฟี่นั่นเอง นี่เลยค่ะกาแฟเบรโซเบรโซคอฟฟี่นั่นเองนะคะ
และพลอยนะคะ เลือกดื่มนะคะของเบโซคอฟฟี่นั่นเองนะคะ
กาแฟเบรโซคอฟฟี่นะครับผมเป็น
ก็อยากทานกาแฟเพื่อสุขภาพครับ ตัวนี้เป็นเบรโซคอฟฟี่ครับ
ก็คือเบรโซคอฟฟี่นะครับหรือว่ากาแฟเบรโซ
ก็คือเบรโซคอฟฟี่นะคะ
นี่นะคะก็คือกาแฟเบรโซตัวนี้ที่ต้ากินเลยนะคะ
แพรวได้มารู้จักกาแฟเบรโซคอฟฟี่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะ
เลยค่ะกับกาแฟเบรโซนะคะที่เรียกว่านะคะมีส่วนประกอบนะคะจากธรรมชาติค่ะ 29 ชนิดด้วยกันนะคะ เป็นกาแฟของเบรโซคอฟฟี่นั่นเอง